รูปหน้ากับคุณหมอนุ่นไปแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากังวลแบบส่องหน้ากระจกตัวเองทุกวันแล้วรู้สึกกังวลว่า เอ๊ะเราต้องมาเติมเต็มจุดไหนหรือเปล่าแบบว่า ก็เห็นว่าเป็นร่องแก้มที่แบบมีจุดบกพร่อง เพราะว่ารู้สึกว่ามองกระจกแล้วรู้สึกดูแก่อะก็เลยมา ฉีดเติมเต็มให้มันดูเด็กขึ้นไปหน่อย ก็เลยมาปรึกษากับคุณหมอนุ่นเมื่อวานนี้ว่าทำยังไงดีร่องแก้มรู้สึกกังวลมากคุณหมอนุ่นก็เลยบอกว่า ก็มีฟิลเลอร์กับไหมน้ำที่เป็นรุ่นอะไรนะครับ
ไหมน้ำ เป็นรุ่นเติมเต็ม
ใช่ที่ทำให้มันเติมเต็มขึ้น แต่ว่ามันจะดูละมุนกว่าฟิลเลอร์ตรงเนี้ย
ใช่ ทีนี้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้คือหลังจากที่เราฉีดเสร็จทันทีนะคะจะเห็นว่าไม่มีร่องแก้มเลยนะคะแล้วก็ หน้าก็เนียนละมุนขึ้นเห็นไหมคะ นี่มีรอยสิวบ้างเล็กน้อยนี่คือหน้าธรรมชาตินะคนไข้ปกติ <laughs>
ต้องมีการพัฒนากันบ้าง
ถูกต้อง ไม่เดี๋ยวอันนี้คือเราต้องอธิบายแบบละเอียดนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย มีรอยสงรอยสิวรอยอะไรคือเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบว่าสังเกตละเอียดก็เลยเราก็เลยบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันนี้มันมีรอยบ้างนะคะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่าในโครงหน้าที่สวยขึ้นโหนกแก้มเล็กลงขมับดีขึ้นหลังจากเดิมรีวิวจำรีวิวไลฟ์สดก่อนหน้านี้ได้ไหมคะที่เป็นหน้าสตรอเบอรี่จำได้ไหมคะเพื่อนๆสำหรับสมาชิกที่ติดตามนะคะต้องจำได้แน่นอนนะคะคือเกิดมากมาจากรีวิวหน้าสตรอเบอรี่ของเรานะคะเกิดมากเป็นดาวดวงใหม่ไม่ใช่ดาว TikTok นะดาวอทิตาคลินิก <laughs> อันนี้คือเราได้ดาวดวงใหม่นะคะก็คือว่ามีปัญหานะคะก็คือหน้าสตรอเบอรี่ปุ๊บตอนนี้เนี่ยพอจัดโครงหน้าไปคนไข้ชอบมากถูกใจนะคะก็เลยกลับบ้านไปส่องกระจกเพิ่ม
ใช่ส่องกระจกเพิ่ม
นะเพราะไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยสังเกตหน้าตัวเองเพิ่มมาอีกนะคะเราก็ได้ปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่า ร่องแก้ม เห็นไหมคะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วจะไม่มีเลยก็จะเหมือนลิงเกินไปนะคะ <laughs> เราก็ต้องฉีดให้มีบ้างก็คือเติมไปแล้วนะคะอันนี้เราใช้ไหมน้ำเติมเต็มนะคะ ข้างละครึ่งซีซี ละมุนสวยธรรมชาติเลยเห็นไหมคะ ตอนแรกคุณน้องจะเอาข้างละหนึ่งนะคะหมอบอกว่าไม่ได้นะคะว่า
ไม่ได้อยู่จะเหมือนลิงแล้ว
เดี๋ยวมันจะเหมือนลิงเกินนะคะมันตึงเกินนะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือเคสรีวิวของเรานะคะก็รีวิวจริงทำจริงทำทุกอย่างจริงเดี๋ยวกลับบ้านไปไปนั่งคิดมาใหม่แต่นี่คือ
อยากไปนั่งคิดว่าใหม่ ต้องไปนั่งคิดเอ๊ะเติมอะไรดี
คิดว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มสำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านนะคะเราสามารถส่องกระจกได้นะคะเราสามารถส่องกระจกอยู่บ้านได้เสร็จแล้ว
ดีไซน์หน้าตัวเองได้เลยนะ
ถูกต้อง
มาถึงแล้วหมอนุ่นแนะนำอีกว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ราคาเท่าไหร่คะ
โปรโมชั่นนะคะ 7,500 บาทเท่านั้นนะคะตัวรุ่นเติมเต็มนะคะตัวนี้อยู่ได้นาน1ปีถึงปีครึ่งนะคะตัวนี้พัฒนาออกมาอีกนะคะก็คือ พูดง่ายๆว่าที่อทิตาคลินิกเรามี สวยไหมจ๊ะ อันนี้คือ
ที่หนึ่งยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเรื่องปั้นหน้านะคะอทิตาคลินิกของเรางานดีจริงนะคะอันนี้จะมากันทั้งบ้านแล้ว
ยืนหนึ่งอธิตา
<laughs> อันนี้หลังจากที่ทำดีนะคะกลับไปโฆษณาต่อ
จะกลับไปโฆษณาต้องลากมาให้หมด
ชวนมาให้หมดนะคะทั้งหมู่บ้าน เห็นไหมคะว่า ตัวนี้นะคะข้อดีก็คือว่า1นะคะเติมเต็มได้2ยกกระชับใบหน้าได้นะคะก็คือจบที่งานเดียวจบที่งานเดียวเสียตังค์ทำทีเดียวแล้วก็ได้ผลหลายอย่างก็คือว่าพอหลังจากที่เราเติมเต็มพื้นที่นี้แล้วใช่ไหมคะมันจะดันหน้าขึ้นด้วย เขาเรียกว่ายกหน้าโดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องร้อยไหมได้นะคะแต่ในเคสนี้คือร้อยไปแล้วนะคะ
จนไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มแล้ว
จะไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มนะก็เลยมาฉีดยกหน้าแก้มเพิ่มฉีดยกร่องแก้มแล้วก็ยกหน้าเพิ่มไปอีกนะคะ จะเห็นว่ามันเต็มขึ้นมันตึงขึ้นผิวเห็นไหมคะว่าผิว texture ของผิว texture ผิวมันดีขึ้นนะคะ คุณเดนิสบอกว่า คิดถึงนะคะฟอกอายด้วยเหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะมีสมาชิกทำไปแล้วหลายคนนะคะมาช่วยรีวิวนะคะก็
อืม
ต่อนะคะคุณเดนิสต้องมาเติมไหมน้ำร่องแก้มเพิ่มนะคะ <laughs> จะได้ยกหน้าเพิ่มไปอีกนะคะแล้วตัวนี้ข้อดีก็คือว่ามันจะ support ฐานจมูกด้วยนะคะแล้วก็ในกลไกของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงเห็นไหมคะว่าหน้าใสมากรอยสิวนี่จางไปจากไหมเยอะแล้วนะคะอันนี้คือหลงเหลืออยู่แค่พื้นที่ตรงนี้หน่อยเดียวเดี๋ยวเราจะเก็บไปงานต่อไปกลับบ้านไปส่องกระจกเพิ่ม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเรากลับบ้านไปส่องติดตามคนนี้นี่นะมีคนมาคอมเมนต์แล้วนะคะว่า
อ๋อขอบคุณมากครับ
คุณนาเบลคอนเนอร์นะคะบอกว่าติดตามคนนี้ทุกไลฟ์เห็นพัฒนาการชัดเจนครับตอนนี้หน้าเรียวขึ้นมากเลยครับเห็นไหมครับ
อ๋อ อืมขอบคุณมากครับ
หัน ข้างหันโปรไฟล์ให้เขาดูกรอบสิ
หันให้ดูขอบ
อ่า
จอไลน์
โชว์นะคะนี่จากเดิมหน้าสตรอเบอรี่นะคะอันนี้คือตอนนี้นี่คือคมมากนี่คมบาดนิ้วได้เลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆระวังรูปนะคะถ้ารูปไม่ดีนี่บาดมือเลยนะคะเพราะว่าคมมากนะคะเนี่ยเห็นขอบกระดูกชัดชัดกว่าของหมออีกนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าหน้าแบบทรงผู้ชายต้องมีกระดูกนะ เห็นไหมคะว่า jawline ที่สวย jawline ที่ชัดต้องคมแบบเหมือนมีดกรีดกระดาษเลยนะคนไข้เป็นคัตเตอร์ <laughs> คมจริงนะคะนี่เห็นเป็นขอบกระดูกเลย
โอ้ยเป็นองศาเลยเนาะ
สวยมากเห็นไหมงานเนียบจริงนะคะ
ใช่ที่อาทิตาเขาไม่ได้เก็บแค่มุมตรงมุมข้างเลยแต่เขาเก็บทุกองศาจริงๆครับ
ใช่ ดูดีเขาเรียกว่าดูดีทุกองศาทุกแบบนะคะหันด้านนี้ก็หล่อหล่อทุกด้านเลยถึงขั้นลงทุนตัดผมสั้นเลยเป็นไงล่ะ
โชว์หน้าโชว์หน้าเพื่อมารีวิวนะเนี่ย
โชว์หน้า <laughs> นี่คือลงทุนตัดผมสั้นนะคะโชว์โครงหน้าที่ชัดเจนนะคะชัดจริงนะคะดูไม่มีผมบังเลยนะคะแล้วก็ไม่มีโหนกแก้มด้วยเห็นปะของเดิมหน้าคุณน้องมีโหนกนะคะหน้าคุณน้องมีโหนกตอนนี้หน้าไม่มีแล้วก็ลีนมากบอกเลยว่าแน่น แล้วกรอบหน้านี่ก็คมกริบนะคะบอกเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นี่ยังมาเติมนี้ต่ออีกนะร่องแก้มสรุปไม่มีอะไรเหี่ยวเลยค่ะ
ต้องหาจุดบกพร่องไง
เดี๋ยวกลับบ้านไปนั่งหาจุดบกพร่องเพิ่ม
หาจุดบกพร่องแล้วมาที่อธิตาคลินิกอย่างเงี้ย
เห็นไหมคะว่าคนไข้หมอฮาทุกคนรวมทั้งหมอด้วยนะ เห็นไหมคะว่าเราฮาด้วยกันหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าดูหลังฉีดเสร็จไม่มีรอยช้ำเลยนะคะเห็นไหมคะว่าร่องแก้มเต็มนะคะนี่ไม่ใช่หน้าม้านะ <laughs> นี่ลูกค้า
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
เป็น VIP มาก
จ่ายเต็ม จ่ายเต็มรีวิวให้ด้วย
ทำหน้าสวยรีวิวด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปชวนคนในหมู่บ้านมาด้วย <laughs> มากันทั้งหมู่บ้าน
ก็มันดีไงครับเห็นผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ต้องบอกต่อใช่ไหมอืม
ใช่ไหม หล่อเลยหล่อมากนะคะแล้วก็ด้วยทรงผมนี้นะคะก็ถ้าหน้าไม่เรียวจริงทำยากมากเลยนะคนไข้ <laughs> คือทรงผมนี้ต้องมั่นจริงนะคะเพราะว่าไม่มีแบบผมเลย
ต้องโชว์กรอบ
<laughs> เกลียนมากเลยคนไข้ และเห็นโครงหน้าไหมคะ ก็คือเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบนไล่ลงมาเลยนะคะเห็นไหมคะว่าโครงหน้าสวยรับกันหมดนะคะแล้วก็ เต็มตึงยกหมดเลยนะคะ องศาของโหนกแก้มก็สวย ให้ดูองศาของโหนกแก้มนะคะองศาของมุมปาก เราจัดองศาของพวงแก้มด้วยนะคะแล้วก็องศาของด้านข้าง ดูช่วงคางช่วงปาก หล่อมากบอกเลยนะคะ
ฉีดปากกระจับเท่าไหร่คะ
มีฉีดปากกระจับด้วย ขำกันทั้งห้อง จัดไป มีนิวลามิดนะคะ 5,000 บาทนะคะคนไข้ใครงบน้อยมาทำนิวลามิดสวยค่ะเดี๋ยวฉีดให้ดูนะคะว่าฉีดสวยเป็นยังไงนะคะ ฉีดได้ทุกยี่ห้อถ้ารวยหน่อยนะคะคนไข้ทำจูวีเดิมค่ะ 9,999 บาทนะคะถ้ากลางๆเนี่ยเราขอสวีเดนนะคะก็เลเซเลน 8,000 นะคะ เห็นไหมคะว่าเราดูแลทุกระดับประทับใจ หล่อมากกำลังใจยืนอยู่ข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวมีกำลังใจให้กำลังใจต่อนะเดี๋ยวเราจะฉีดรีวิวต่อนะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามรีวิวไลฟ์สดของเรานะคะแล้วก็ติดตามบน YouTube นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะต้องฉีดเพื่อนน้องต่อ <laughs> เขาทำแพ็คคู่นะสองคนนี้ทำแพ็คคู่ <laughs> บ๊ายบายเลยค่ะ
สลับกัน สวัสดีครับขอบคุณครับ